งานออกแบบสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ของอาจารย์นิธิท่านมักจะใส่ความเป็นไทยเข้าไปอยู่เสมอเพราะท่านเชื่อว่านี่คือคุณค่าที่จะทำให้เหนือกว่างานซึ่งมีแต่ความทันสมัย
ผมว่าถ้าเกิดเราทำอะไรแล้วมีรากเหง้าของศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมของเราไว้เนี่ยฝรั่งก็ทำไม่ได้ ซึ่งอันนี้เป็นความสามารถพิเศษของสถาปนิกไทยนะครับ
ถึงแม้บ้านศิลปินสำหรับคนเป็นสถาปนิกจะไม่สามารถรวบรวมผลงานเอามาจัดแสดงได้แต่ท่านก็ได้จัดพิมพ์ขึ้นเป็นหนังสือเพื่อให้คนรุ่นต่อๆไปได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้
ผมก็อยากจะ encourage ให้สถาปนิกทุกคนทำงานไปแล้วเขียนเป็นหนังสือออกมา ว่าแนวคิดในการที่เขาทำงานแต่ละชิ้นเนี่ยเขาคิดมาได้ยังไง และทำไมถึงเกิดสถาปัตยกรรมแบบนั้นขึ้นมา แต่ถ้าเกิดไม่ทำเลยนี่สิ่งที่ทำไปนี่มันก็จะสูญเปล่า และหนังสือนี่ก็ใช้ประโยชน์กับมันได้อีกเป็นร้อยๆปีนะครับ